ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผม ก็ พอดีนะครับก็ผมกลับบ้านมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมวันนี้ ผมจะกลับอุบลนะครับจะกลับอุบลแล้วทีนี้ ก็ แวะมากราบไหว้มาลาปู่กลับอุบลก่อนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ วันนี้นะครับก็มาตามต่อเช่นเคยนะครับมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเช่นเคยวันนี้มาคนเดียวนะครับมาช่องบ่าวแพ็ก channel คนเดียวนะครับผมเพราะว่า ช่องอื่นก็ติดภารกิจอยู่นะครับผมก็อาจจะมาโค้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าวันนี้ช่องบ่าวแพ็กมาคนเดียว นะครับผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมก็ เพิ่งมานะครับเพราะว่าตอนตอนแรกมาบ้านมาธุระรีบก็เลยวัน เมื่อวานไม่ได้มานะครับผม ก็มาวันนี้นะครับอ่ะก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมขอจะเอ่อผมจะขอเป็นสะพานบุญนะครับมาขอโชคขอลาภ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญไปฝาก เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ก็จะมาล้วงลูกปิงปองนะครับ อ่าเพราะว่า ปู่เคยให้ ลูกปิงปองนะครับ ให้ให้ผมล้วงลูกปิงปองเนี่ยแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลขธูปนะท่านผู้ชมอ่า มีลูกปิงปองแล้วก็ขอเลขธูปกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ผมก็ได้เตรียมน้ำหวานผลไม้แล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับมากราบไหว้บูชาท่านนะครับผม โอเคครับไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับเดี๋ยวไปถามแม่ๆนะครับที่ แกอยู่ตรงนี้นะครับว่าเออเป็นยังไงนะครับสถานการณ์อยู่ตรงนี้ นะครับผมอ่ะโอเคครับไปกันครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับวันนี้ผมก็เอารถผมมาเองนะครับนี่นะครับอ่า เอารถมาเองเลยนะครับนี่เลขทะเบียนนะครับ สี่ขชหกหกเก้าศูนย์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ โอเคครับก็ โอ้นะนี่ก็กำลัง นะครับเทปูนเพิ่มนะครับนี่ นะครับกำลังเทปูนเพิ่ม ก็ น่าอยู่แล้วก็รถก็น่าจะจอดได้เยอะกว่าเดิมนะครับถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนนะครับคนไหนที่มาก็จะได้มีที่จอดรถ เพิ่มแล้วนะครับอ่า นะครับก็ ขอบคุณนะครับแรงศรัทธาที่ร่วมบริจาคนะครับเพื่อเทปูน นะครับทำที่จอดรถให้กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผม อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามแม่แม่ เอฟ ซี กันเออแม่แม่ที่อยู่ตรงนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับ ครับแม่เป็นยังไงครับกินข้าวหรือเปล่าครับแม่
กินแล้ว
ข้าวแล้วเนาะ
กิน
อืม
ข้าวกับแกงหน่อไม้
ฝันบ่แม่ฝันหรือเปล่าครับ
โอ้ยบ่ฝัน
บ่ฝันเลย
หรืออยู่
รับก่อน
ฝันหลายมือพุ่นละแต่พุ่นละแต่บัดก็หลานมากพุ่นละฝันมามาเลี้ยงสวดๆนี่
ครับ
มายืน
หนูว่าแม่นเขาจะได้มาเลี้ยงอีกบ่แม่บัดนี้
แม่แม่ฝัน
ได้มาแท้เพิ่น
โอ้
มือนั่นฝันเขาหลานมาแล้วแม่มือมือแม่ฝันนั่นเขาหลานมาเลี้ยงแล้ว
ครับ
แต่ฝันแล้วเพิ่นก็
แล้วเพิ่นสิมาอีกเพราะว่าเพิ่นสิถืออีก
สวดสวด
อืม
เด็กน้อยก็อยู่น้ำเพิ่นสวดสวดอยู่นี่ล่ะอยากกินว่าหันอยากกินนั่นกินนี่น้ำเพิ่น
ครับ
สุเละสุเละ
แต่ว่าเพิ่นมาขอแล้วติ
แม่น
อืมเพิ่นมาขอไปแล้วเนาะ
ขอไปแล้วเพิ่นเลี้ยง
อืม
นี่แล้วประธานเพิ่นก็จุด
ครับ
จุดจังว่าพัน
โอ้บ่ทันได้ชื่อประทัด
โอ้แสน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 ลูก
อื
เพิ่นก็นั่งรับมานำพอ
ม อืมแสดงว่ามา
ประทัดห้า
เพิ่นสิได้หลายอยู่เนาะแม่เนาะ
ห้าก้อนก็ถือทั้งสามตัวหนูก็จุดห้าก้อนก็ถือทั้งสามตัว
อืม
นี่ตัวบัดนี้ตัวไม่ได้มันก็ซื้อเอาเด้อทั้งบัด
เพิ่นเล่นเล่นหลายแนวแม่
อืม
ได้มื้อละแสนสองแสน
ห้าน้อยเจ้าอันใด
เอออันนี้
มันได้มาน้อยเลขปูน่ะเราเพิ่นได้สองแสน
โอ้ได้สองแสน
บ้านเลขที่ปู
ห้าน้อยติครับ
แม่น
อืม
ยังว่า
แต่ว่า
ข้าเจ้าได้ก็หาน้อยได้ก็เล่านั่นล่ะ
ครับ
เล่าเสียสิสิฮอดเลขง่ายเนาะ เพิ่นก็ได้เงิน
อืมแวะข้างทางก่อน
ค่ะ
แวะข้างทางก่อนเนาะอ่านี่ก็ ต้นว่านะครับท่านผู้ชมต้นว่า
หอดเลขเล่าอีก
อืม เฮาก็คือกันอีก
เลขเล่าก็มีสามเล่า
เสียสิฮอดเลขง่ายจักว่าจักงวด
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ สาธุ นะครับก็ แม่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 เพิ่นก็ ทำความสะอาดนะครับ ดูแล เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่ นี่เพิ่นก็ใส่กรงใส่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ข้างหลังเพิ่นก็ลาดปูนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มีหมาหินอ่อน ผมมาเที่ยวก่อนเพิ่นกำลังเฮ็ดพอดี นะครับ ผมมาเที่ยวก่อนเพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ด นี่ครับ อืม สาธุนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุน้ำเด้อ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่นอนบ่แม่ เออกินข้าวแล้วบ่ครับ อืมครับผม อืมปวดเอว โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเตรียม ของมาไหว้ปู่นะครับเดี๋ยวเตรียม น้ำเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับผลไม้รากไม้มาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ นะครับผมก็ได้เตรียมนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็ ขนมนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับน้ำหวานนะครับมา ถวายเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม
ไปกินได้เยอะไปกินได้เยอะไป แค่ว่าเต็มปาก
คือ แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ มาขอแล้วเนาะครับเหมือนเพิ่นมาเลี้ยงมาอย่างเดียวเที่ยวหนึงนะครับ อ่าอันนี้ผมจะขอ กลางเว้นเนาะคุณผู้ชม
ยี่ห้าเอาสี่อันละร้อยนึงค่ะเอามาหน่อยสิอิ่ม
วันนี้ก็จะขอเลข เลขธูปนะท่านผู้ชมเนาะ ขอเลขธูป นะครับ ขอเลขธูปกับ น้องลูกปิงปองเนาะท่านผู้ชม ว่าเพิ่นเคยให้ลูกปิงปองผมเนาะเคยให้โชคให้ลาภกับลูกปิงปอง นะครับ
โอ้ยไปกับ
คือมาอย่างใดนี่ถ้า มาเทื่อ ใดนี่เพิ่นก็คือให้โชคให้ลาภทุกรอบนะท่านผู้ชมนะ นะครับ
พอพอพอ สี่อัน อันละยี่ห้าบาทสี่อันก็น่าอร่อยนึงไหมโอ้ใส่จากแข็งเทียงค่ะ
ซ่องเพิ่นเบิดแล้วบัดนี้ แง่
ผมก็จะจุด เลขธูปก็คืออันนี้กับธูปนี่ก็คืออันเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะ ครับผมครับ
กินผู้ละเครื่องเอาไปปาดเครื่องซะก่อนเดี๋ยวยายนวลปาดเครื่องก่อนเลยยายนวล
มันเต็มขีดแล้ว นี่ก็มีไหม นอนเฉยตุยไหมต้นหิวก็ไม่มี กูว่ามันมีนี่มันมีเหนียวนี่แหล้วมันลำบากอยู่นี่ ผมกับนี่ผมก็ดีนอนที่ไหนแล้วแย่แล้วนะ นั่นยังว่าเมื่อวานพ่อเสืออยู่
จะได้กูบอกว่าท่านไหนให้เป็นจ้าแล้ว
แม่ๆหลายคนเพิ่นก็อยากให้ให้บ่าวแพ็กนี่ให้ผมนี่มายามคืนนะครับ แต่ว่า อ่าคือด้วยภารกิจด้วยหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่ามายามเว็นนี่ตอนนั้นผมก็มาตอนกลางวันนะครับ เหมือนช่วงนี้เพิ่นจะให้ผมตอนกลางวันนะท่านผู้ชมนะ ก็ต้อง ลองเบิ่งงวดนี้นะครับอ่ายามเว็นจะเป็นจังใด นะครับ
มันอยากแค่
อยากแค่ สองอันจะก่อน
อยากแค่ข้างของ
คือว่ามีแก้ว
เอาบ่ทันได้ว่าจักเทียเด้อ
ว่าเสียวแต่แก้วบ่มีติ
บ่บ่ทันได้ว่าจักเทียเด้อ
บ่ คันว่าแก้วบ่มีทั้งค่ายแก้วอีกต่างหากได้บ่
บ่บ่ได้ว่าแขวบ่มีเด้ว่ามันแพงโพด แต่ว่าคันพูดซื้อให้กินสิกินอยู่แหม บ่ซื้อแหม
ตั้งแต่อยู่เฮียนยามขาดทุนยังบ่กล้ากินเลย
น่าสิว่าหยังแต่ผู้ขายยังบ่ขาย
โอเคครับท่านผู้ชม เมื่อหันแม่เพิ่นก็เอาไอ้ข้าวโพดมาให้ถวายนำนะครับ
ประหยัด
เด้อปู่จากนั้นมาขอโชคขอลาภเด้อ
ถ้ายาข่อยก็ยาอยู่ว่าใครกินข่อยก็ขาดทุนเลย
นะท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
ประหยัดก็ยังขาดทุนแม่ แต่ก็ประหยัดได้ประหยัด
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ลูกหลาน บ่าวแพ็ก channel เป็นลูกเป็นหลานปู่ขุนหาญนี่ละ สิมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี นะครับในช่องบ่าวแพ็ก channel ทางผู้ติดตามอยู่แล้ว ทางผู้บ่ทันได้ติดตามก็ขอให้ติดตามลูกหลาน ขอให้ได้ร่ำได้รวยขอให้ได้โชคได้ลาภกับปู่ขุนหาญลูกหลานขอเป็นสะพานบุญ นะครับให้ เอฟ ซี หลายๆได้เห็นนะครับวันนี้ลูกหลานมาขอ เลขธูปกับเลขลูกปิงปองนะครับ ก็ขอให้ปู่นี่ได้ดลบันดาลได้เผยออกมาให้เห็นสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง บ่ต้องตีไปใส่ไกลบ่ต้อง มี ตัวอื่นตัวไกลขอให้สามตัวตรงๆนี้เลยเด้อสาธุงวดนี้งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากผู้เพิ่น บ่มีให้เพิ่นได้มีให้เพิ่นได้ร่ำได้รวยสุขูสุขคนขอให้บุญบารมี ของปู่ดลบันดาล ให้ เอฟ ซี หลายๆคนเด้อสาธุ อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมก็นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเสี่ยงทายลูกปิงปองนะครับแล้วก็รอเลขธูปไหม้พอดีนะครับท่านผู้ชมก็ครั้งที่แล้วนะท่านผู้ชมผมมาท่านให้ท่านให้เลขปิงปองผมนะนะครับเข้านะครับคราวนี้ก็มาตามตัวเดี๋ยวผมนับเบิ่งก่อนครบป่ะ <coughs> เช็คก่อนสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับครบพอดีครับนี่เพิ่นกะมาใหม่คือแต่ว่ามาย่ำคืนนี่มาตอนกลางคืนนี่คือผมเจอสองเทือละสองสามเทือละนะครับเลขนี่หน่วยเป็นลูกปิงปองนี่เด้งออกมาเองนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะลวงเองเนาะท่านผู้ชมเนาะสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ลูกหลานหยิบออกมาเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เด้อสาธุลูกแรกครับท่านผู้ชมลูกแรกนะครับหมายเลขเก้าครับท่านผู้ชมหมายเลขเก้านะครับลูกแรกนะครับเก้ากับหกพี่เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับโอเคสาธุตัวที่สองเลยปูลูกที่สองก็หมายเลขหกนะครับท่านผู้ชมหมายเลขหกนะโอเคครับหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมลูกที่สามครับลูกที่สามได้หมายเลขสี่นะครับเก้าหกสี่หรือหกหกสี่หรือเก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชมโอเคครับจิ้งจกร้องทักพอดีครับท่านผู้ชมเอาเลขถูกกะไม่ไกลเบิ้ลแล้วครับตอนนี้ได้มาสองตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมได้แปดแล้วก็เก้า แปดกับเก้าท่านผู้ชม อ่ะอีกหนึ่งตัว นะครับ ก็พอดีนะครับมื้อนี้ผมจะกลับบ้านเอ้ยจะกลับอุบลพอดีนะครับ อ่ากลับไปทำงานอ่า ก็พอดีช่วงวันหยุดนะครับก็ได้ มีโอกาสได้กลับมาไหว้มากราบปู่นะครับ ก็จะได้มามาบ่อยอยู่เพราะว่า อ่าได้มาบ้านยามใดก็คือได้มาไหว้ปู่ตลอดนะครับช่วงนี้ นะครับ อีกหนึ่งตัวท่านผู้ชม แม่แม่หลายคนเพิ่นก็บอกว่าบ่าวแพ็คไม่ไปตอนกลางคืน นะครับบ่เป็นหยังนะครับแม่คือ อ่า มายามเว้นก็ได้คือกันเพราะว่าตอนตอนที่ล่าสุดอ่ะผมเรียกเขาก็คือผมมาตอนกลางเว้น นะครับ อ่า แล้วก็จะหมดแล้วท่านผู้ชมอีกหนึ่งตัว ก็ นะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญบูรณะศาลปู่ขุนหาญนะครับก็เลขบัญชีนะครับกิติชัยดวงจันทร์นะครับก็จะขึ้นอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม อ่าหรืออยากจะร่วมทำบุญผ่านช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมก็จะปัก อ่าให้ร่วมทำบุญปักตัวเลขปักหมุดนะครับเลขบัญชีไว้อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม ก็ร่วมทำบุญได้นะครับ อ่าเพราะก็จะเป็นทีมงานเดียวกันนะครับผม ก็จะใหม่ใกล้เบิดแล้ว แต่ว่าแปลกเลยท่านผู้ชมคือปกติเนี่ย คือผมมาหอดเนี่ย จะมี อิหยังโดนจิตโดนใจคือให้ผมแวะมานี่ก่อนแต่เที่ยวนี้นี่ ขากลับ มาผมจะมาตอนขากลับนะครับ ผมจะกลับอุบลก็เลยก็เลยแวะมานะครับ อ่ะใหม่เบิดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล่องมาถ่ายเบิ่งนะครับว่าใดตัวใดนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันไปครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับ นี่นะครับเลขธูปนะครับกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมนะ แปดเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แปดเก้าหนึ่ง เอาสามตัวตรงๆด้วยท่านผู้ชม นะครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภกับ เลขธูปนะครับของช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ งวดวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับผม ให้มันมาเฮงๆปังๆสุขูสุคนเด้อ นะครับก็ ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กหรือทีมงานนะครับ กลับมาทาย เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับผม อ่านะครับก็โปรด ใช้วิจารณญาณเด้อครับผม อ่าสำหรับตัวเลขนี้ก็แปดเก้าหนึ่งนะครับเลขถูก อ่าแปดเก้าหนึ่งหรือแปดหกหนึ่งหรือแปดหกเจ็ด แปดเก้าเจ็ดได้หมดเลยท่านผู้ชมอ่าแต่ว่า ผมขอตรงๆนะครับท่านผู้ชม แปดเก้าหนึ่งอ่าขอตรงๆเลยนะครับ อืม มาขอปูโดยตรงเลย โอเคครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับขอให้โชคหมานเฮงๆรวยๆปังๆครับท่านผู้ชม อ่า โอเคครับผม นะครับ เจ้าพ่อปู่ขุนหาญอ่า มันมีมีกุมารทองนำเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ผมก็มีน้ำแดงมีนมมีน้ำมา ผลไม้รากไม้นะครับอ่า เอามาถวายปู่เอามาให้กุมารทองนำ นะครับ นะ โอเคครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องต้นหว้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแม่ๆมันว่าคือบ่ไปเบิ่งหม่องต้นหว้าอีกเนี่ย นะครับ
ในเฮียนกันใดก็ขังมันเป็นระยะยังมันผูกใส่กันใด
อืมนี่บ้านเลขที่ปู่นะครับนี่ หกแปดสอง นะครับแปดหนึ่งสอง โอเคครับ
จากแล้วบ่
นี่ครับอันนี้ก็ ต้นหว้าเนาะ หว้าใหญ่
อ๋อมันยานเองมันยานเอง
เอาไว้
นะครับก็จะประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่าที่ผมมาขอตั้งใจมาขอก็คือเป็น เลขธูปกับเลขปิงปองนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีเลขธูปเก่านะครับแต่ว่าผมจะบ่ทาย เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าคือหลายตัวไทยเบ้าแพ็กนะครับอ่าผมเอาแค่นี้เนาะคลิปนี้ มาขอท่านแค่นี้พอนะครับ อืม โอเคครับผม
เรียนเป็นน้องเป็นน้องพ่อใหญ่อัน ที่ยังกดเที่ยวเจ้าแม่พ่อไม่ใช่เที่ยว
บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ
พ่อไม่ใช่เที่ยว
เนี่ยยายเพิ่นก็จะ เฝ้าอยู่นี่นะครับต้อนรับผู้ที่เพิ่นมา ถวายของมาถวายปู่นะครับเอาของมาถวายปู่บ่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้ นะครับผมก็จะมี เอฟ ซี เพิ่นมาอยู่ นะครับ โอเคครับ ครับด้านข้าง แต่โครงการน่าจะนะครับโครงการน่าจะลาดปูนตรงนี้เพิ่มนะครับ อ่าแต่ว่านี่ผมก็บ่รู้รายละเอียด ตรงนี้ปานใดนะครับผมจะ บ่ได้ พูดถึงรายละเอียดเนาะโอเคครับก็คือ ก็ขึ้นอยู่กับแรงศรัทธานะครับอ่าที่ เอฟ ซี นะครับร่วมบริจาคขึ้นมานะครับผม นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมจะได้กราบลาปู่กลับอุบลแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งอยู่ในประเทศทั้งต่างประเทศกดติดตามให้แน่เด้อครับผม ขอให้ ช่องบ่าวแพ็ก channel คนติดตามแสน sub ล้าน sub คนเด้อปู่เด้อ สาธุ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านครับผม
กินหยังว่าก็เอาขังไว้จังซั่น
โอ้ยว่าไปใส่มาใส่ดอกเพิ่นนี่
โอเคครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับรวยๆเฮงๆครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ